ไอ้โง่อูรูดกูอยู่ตึกฟ้าเว้ยชั้นด่านฟ้าเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ขึ้นไปจริง <laughs> กูอยู่ด่านฟ้าเว้ย
มามาก่อนพี่หนึ่งหนึ่งเป้าหนึ่งเป้า
มาดีหนึ่งหนึ่งมาดีมาดีมาดีหนึ่งหนึ่งขอแบบแล้วหนึ่งกินดับมาดีมาดีเรียบร้อยหนึ่งสำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อนคอมร้อนค่าไฟแพงแต่อยากปล่อยจอหรือ เอ เอฟ เค ในเกมให้โหดขึ้นหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ เอ เอฟ เค สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรีเพียงกรอกโค้ด D A E N G G น้องๆก็จะได้เพจสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรีตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมายให้ลองซื้อสำหรับเป็นเดือนเป็นปีเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับโอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng อีกเช่นเคยครับทุกคนและวันนี้เราก็อยู่กับแบบแบบเดิมอีกแล้ว Blox Spin นะทุกคนวันนี้พี่จะคอสเพย์เป็นทุ่งทุ่งทุ่งซาฮูลานะครับทุกคนแต่งตัวเหมือนไหมเหมือนอยู่นะซาฮูลาทุกคนเพราะมันแบบอาสีน้ำตาลน้ำตาลเหมือนกันนะเนาะเพื่อไม่พลาดความมันวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้นะครับทุกคนปะเดี๋ยวเราไปล่าคนเลยดีกว่า let's go อันนี้พี่อยู่เซิร์ฟพาร์ทนะทุกคนปกติเซิร์ฟพาร์ทเขาจะมาหนึ่งหนึ่งกันอาหลังเขานะเว้ยเฮ้ยใครมันตามพี่มาวะข้างหลังอะคนดู เฮ้ยมันสะกดรอยตามพี่มาเลยเว้ยไอเนี่ยอ๋อมันเข้าไปเป็นมันเข้าไปเป็นเว้ยอ๋อเฮ้ยเหมือนมันรู้อะเฮ้ยมันรู้ได้ไงอะ มันรู้ได้ไงวะเฮ้ยมานี่ดิใครส่งมาวะมานี่ดิหนีอ๋อหนีอ๋อมาแต่งเหมือนกันด้วยทุกคนรุ่นเดียวกันด้วยเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่รู้ว่ามีของหรือเปล่าวะคนดูน่าจะมีนะอุ้ยเชี่ยลูกซองแน่พี่เห็นแบบยาวๆเว้ยลูกซองเว้ยคนดู น่าจะใช่นะลูกซอง โอ้ชัดเลยลูกซองคนดูอุ้ยอุ้ยเจ็บมากเจ็บมากมันเจ็บมากคนดูมันเจ็บมากมันหนีไปไหนมันหนีสีมาหาทุงทุงทุงซาฮูลามาดีดิอุ้ยโดนอีกทีเดียวเลยทุกคนอีกทีเดียวเลยคือมันโดนหัวเลยเมื่อกี้นะมานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิทุงทุงทุงซาฮูลาทุงทุงทุงซาฮูลาเอ้ยไม่ได้เข้าบ้านด้วยคนดูไม่ได้เข้าบ้านเอ้ยมานี่ดิเอาหนี หนีไปไหนอะเรียบร้อยโดนอุ้ยเรียบร้อยเจ็บคือมันเจ็บตั้งแต่แรกเลยเว้ยทุกคนแล้วพี่ก็ยิงแบบอ่าซ้ำไงเรียบร้อยแต่อ่าลูกซองสีฟ้าว่ะคนดูไม่ค่อยมีอะไรเลยวะเซิร์ฟนี้ตอนนี้พี่โดนล่าครับคุณดูพี่เป็นทุงทุงทุงแกงแกงครับทุกคนโดนล่าเนี่ยโอ้โหอุ้ยเฮ้ย snipe มาคือพวกมันหมดเลยนะเว้ยทุกคนไอ้คันขาวสิคันดำน่ะคือพวกมันนะเว้ยคือโดนลุมเนี่ยตอนนี้ง่ายโดนลุมอ่ะทุ่งทุ่งทุ่งโดนลุมอุ้ยเนี่ยอันนี้ก็คันมันนะพวกมันพวกมันมามาสามคันน่ะทุกคนพี่แบบพูดลิ้นรัวจัดเลยเนี่ยตอนอุ้ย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 โดนโดนไอ้เหี้ยมันมีลูกซองไอ้คันดำมีลูกซองอูรุด้าคนดูเหี้ย งานหยาบอ่ะโดนลุมว่ะคนดูไม่น่าไปกวนตีนมันเลยว่ะ <laughs> พี่แค่บอกว่าทุ่งทุ่งทุ่งซาฮูลาเองเว้ยคนดูเข้า safe zone ดีรออะไรอ่ะเยอะขนาดเนี้ยทุกคนโอ้โหตั้งหลักก่อนแล้วกัน safe zone ก่อน
มาดิจึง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 มาดิจึงจึง จึงจึงมาดิจึงจึง
มันบอกว่ามาดีทุงทุงทุงว่ะคนดูเอาไงดีวะคือต้องเอาว่ะให้ได้อ่ะคือถ้าเราออกเซิร์ฟมันเสียเว้ยมันเสียทรงเว้ยคือต้องเอาให้ได้เว้ยโอ้โหแม่งดูมันตีรถพี่ดิไม่ยอมว่ะคนดูไอ้เหี้ยพวกมันมาสามคนพี่จะจัดการไอ้เสื้อขาวก่อนนะครับเพราะไม่มีปืนโอเคอุ้ยไอ้เหี้ยมันเยอะว่ะเยอะเอ้ยเยอะชิบหายเลยเรียบร้อยแตกหนึ่งคนดูแตกหนึ่งแล้วเฮ้ยมันมีกี่คนวะมันมีกี่แก๊งวะเนี่ยเอ้ยเยอะเกินโอ้โดน snipe เชยกูโดน snipe คนคนดูเลยบอกกูแตกโอ้เราต้องเล่นหมากรอบกัดเว้ยคนดูเราต้องแบบอยู่ข้างบน <laughs> ด่านฟ้าคือถ้ามันมางัดตู้ใช่ไหมมึงโดนแน่แหละกูสอยมึงแน่แหละคนดูคือมันเยอะเกินไม่ไหวเว้ยทุกคนเราต้องแอบเว้ยเรียบร้อยเหยื่อมาแล้วคนดูมากี่คนไม่รู้เรียบร้อยแตกโอ้โหของฟ้าปะเนี่ยเอ้ยไอ้เหี้ยใครวะมันมาเร็วจังวะเฮ้ยมาเร็วเกิน เอ้าไอ้เหี้ยมันคนละแก๊งนี่หว่ามันมาใครเนี่ยเอ้ยเนี่ยใครอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยมันมาเติมเยอะจัด ทุกคนก็ดูเอาอะเซิร์ฟพาร์ทมันเยอะแค่ไหนอะคนดูคนอย่างเยอะแบบแก๊งๆอะคือถ้าเรามาคนเดียวแล้วแตกแน่นอนพวกมันคือฝูงไฮยีน่าคนดูมันไม่มาคนเดียวหรอกมันเป็นฝูงแล้วกูแค้นไงกูเจอบ้านแล้วคนดูกูเจอบ้านมาแล้วเว้ยเชื่อมากี่คนวะเนี่ยกูมามาคนเดียวกูเสี่ยวได้คนดูมาคนเดียวก็เสี่ยวได้แค่นั้นจำไว้พี่มาแค่คนเดียวมึงอยู่ไหนอยู่ชั้นสองแน่คนดู มาคนเดียวอ่ะคนดูคิดเอาอ่ะกูมาเป็นแก๊งอ่ะ หนีไปไหนมานี่ดิอุ้ยโดนหัวโดนหัวนะกูมีปืนพกนะมาดิอุ้ยถ้ามีโอ้โหถ้ากูมีดาโก้น้ำแตกหมดแน่ทั้งเซิร์ฟอ่ะเอ้ยโอ้โหเชี่ยเฮ้ยเยอะจังอ่ะเฮ้ย อุ้ยไอ้ที่ถ้ากูมีแบบดาโก้นะเพราะมันตายหมดเมื่อกี้นะโดนหัวหมดเลยอันนี้พี่ย้ายเซิร์ฟแล้วนะคนดูเมื่อกี้นี้แม่งเยอะเกินแก๊งอ่ะไม่ไหวย้ายเซิร์ฟก่อนหาเซิร์ฟอื่นดีกว่าครับทุกคนอุ้ยเซิร์ฟนี้มีคนปลูกต้นไม้มาคนดูไอเนี้ยไออันนี้อันนี้ปลูกต้นไม้นะพี่ดูลาดราวมาแล้วเว้ยเนี่ย มึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหนเอ้ยเชี่ยมีสองคนกูขึ้นรถก่อนดิเฮ้ยขึ้นรถดิ เอ้ามันไม่ใช่พวกเดียวกันเหรอมันยิงกันอ่ะคุณดูดูดิ มันไม่ใช่พวกเดียวกันเว้ย เฮ้ยเฮ้ยกูเจอแล้วมันออกมาแน่มึงมานี่มานี่เฮ้ยไอ้เชี่ยกระโดดเป็นลิงเลยมานี่ดิ มานี่ดิอ่ะเรียบร้อยโดนหัว เรียบร้อยแตกมานี่ อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะเว้ยคุณดูนี่อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่การหาตีนนะเว้ยพี่ว่ามันต้องมีแก๊งเว้ยคือเซิร์ฟพัทอ่ะมันเป็นแก๊งกันหมดเว้ยคือถ้าแบบมาส่วนน้อยมากคนเดียวมาเล่นอ่ะคนเดียวอ่ะก็คือเช่นพี่ไงส่วนน้อยมากก็คือเทพไม่รวมกลุ่มครับน้องจำไว้โอ๊ยเออโซ่ตีงนี่หว่าเฮ้ยกูจำได้แล้วไอ้คันนี้ไงคุณดูไอ้คันนี้ไงเฮ้ยเฮ้ยมันมาตามล่าพี่เนี่ยเฮ้ยใจเย็นดิพวกเอ้ยใจเย็นดิมาคนเดียวเหรอน้อง เอ็งไหวกับพี่เหรอน้องมาคนเดียวอ่ะเอาพี่ไม่ลงหรอกนะครับรอบนี้แม่ปืนอะไรมาวะคนดู อุ้ยดาโก้อุ้ยไอ้เหี้ยกูเจ็บ มาดาโก้มา อุ้ยไอ้เหี้ยดาโก้แม่งรัวจัดคนดูเฮ้ยเอ้ยไอ้ใครอีกวะเนี่ยเอ้ยไอ้เฮ้ยทรงติงไม่ใช่ปูไทยนะเว้ยที่อร่อยทุกคนนะเฮ้ยกูหนีก่อนเหี้ยเยอะเกินเฮ้ยไอ้เหี้ย safe zone ดิวะ โอ้โหเหี้ยเฮ้ยแก๊งมันหนอเฮ้ยจะมาเยอะจังไงในเซิร์ฟเนี้ย ไอ้เหี้ยไอ้ข้างหลังนี่คือมันแก๊งมันหมดเลยเหรอวะสามสี่คันนะคนดูพี่จะรอมันเข้าซอยมันทีนี้ ฮะกูแตกไอ้เหี้ยกูตาย
สวัสดีวัยรุ่น มาเกียนเหรอครับ
เฮ้ยมันรู้จักพี่ได้ไงอะมาเกียร์เหรอครับ <laughs> นี่ไงกูเจอแล้วบ้านหลังนี้ไงที่จุดเริ่มต้นการหาตีนอุ้ยมานี่ดิ เสเล่นแป้ดเหรอเลเล่นแป้ดเหรอเอ้ยไอ้เหี้ยมีสองคนว่ะคนดู กูไหวไหมเนี่ย
อันไหนวัยรุ่น
อุ้ยไอ้เหี้ยเราลูกซองมาเหมือน
วัยรุ่น
เฮ้ยใครวะเนี่ยข้างหลังอะ เฮ้ยใครอีกในสามของสองคันเนี่ยเอาเอาเอาไอ้เชี่ยพวกมันหมดเลยกูหนีรออะไรอะคุณดูไอ้เชี่ยสามคันไม่รู้มากี่คนอะเอ้ยกูซ่อมมาก่อน ไอ้เชี่ยตังค์ก็ไม่พอโอ้โหกูโดนแล้วกูโดนแล้วคนดูกูโดนล่าแล้วทางเซิร์ฟเนี่ยกูโดนแล้วเนี่ย เอาไอ้เชี่ยซอยตันเข้าไม่ได้เอากูโดนนี่แบบเนี้ย ไอ้เหี้ยกูโดนปิดกล่องไอ้กูโดนปิดกล่องไอ้เหี้ย ไอ้กูโดนปิดกล่องน้องไอ้เหี้ยมันลงรถมาแล้วกูโดนปิดกล่องเนี่ย โอ้ยกูโดนปิดกล่องกูโดนปิดกล่องเอ้ยโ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 อ้ยกูเจ็บกูเจ็บ มาดิมาดิ อุ้ยมาดิอุ้ยอ้าวกูฉลาดกูเข้ากูเข้าดิรออะไรกูเข้าดิกูฉลาดเอ้ยเชี่ยเยอะเกิน
มาถ่ายคลิปหรอวัยรุ่น
เฮ้ยมันรู้จักด้วยไม่ถ่ายคลิปเหรอ โอ้โห เชี่ยเยอะเกิน
มาถ่ายคลิปเกียนหรอ
เราออกคลิปนะครับจุ๊บมั่ว
แล้วออกคลิปนะครับจุบบัวดูมันพูดว่ะเอ้ยอยู่พุ่มไม้เว้ยหาไม่เจอหรอก
เกียน
หาไม่เจอเว้ย ไอพี่พูดในไมค์นะเว้ยในเกมนะเว้ยคนดู โอ้ยกูอยู่นี่เว้ยในพุ่มเว้ยหายใจห่างเลยเฮ้ยไอ้เฮียรอบนี้มันจอดไอ้เฮียมาสองสามคันเลยกูโดนกูโดนกูโดน
แอบมันแอบมันแอบ
มันแอบมันแอบอะไรน้องกูไม่ได้แอบ ไอ้กูเซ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 ไอ้เหี้ยกูเซไอ้กูหลบกูจุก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 อะดิอะดิอ๋อกูโดนไอ้เหี้ยกูโดนแล้ว
มันลมเหรอ
เอ้ยเจเจซ้ายอย่าเพิ่งซ้ายอย่า
โอ้โหไอ้เหี้ย
อยู่แล้วทรงเนี้ย
กี่คนวะเนี่ย
หล่อพี่
สี่คน ไอ้เหี้ยกูโดนจับเป็นตัวประกันแล้วเนี่ย
จีไปจี
โอ้โหทุกคนมันดูมันจับกูเป็นตุ๊กตาเล่นเลยเนี่ย
เจเจเจ
เฮ้ยมี อาร์ พี จีเปล่า
ไอ้เหี้ยสี่คนเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินน้อง
เอามา
เฮ้ยขอเจรจาแล้วป่ะ แก๊งมันบอกว่าเนี่ยคันนี้ไม่รู้อ่ะกูซัดก่อนเลยแล้วกันมานี่ดิเฮ้ยไอ้ใครตามหลังกูมาโอ้ยเชี่ยมาเร็วเกิน
อะไรพี่ผม
เฮ้ยเอาไอ้ที่นี่ไม่เกี่ยวเอาโอ้ยไอ้เชี่ยเอาดิมาดิมาดิ ไอ้เหี้ยมาดิมาดิหนึ่งหนึ่งก็มาดิมาว่ะหนึ่งหนึ่งมาดิมาดิหนึ่งหนึ่ง เฮ้ยกูกลัวพวกมันมาว่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยพวกมันมาแล้วคันหนึ่ง อุ้ยกูโดนเรียบร้อยหนึ่งคนเรียบร้อยไอ้เหี้ยอีกทีเดียวไอ้เหี้ยเนี่ยอีกทีเดียว
โอ้ยช่วยก่อนช่วยก่อนพี่ชาย
โอ้ยกูไม่มีน้ำยาวิ่งไหวเว้ยกูเสียตรงนี้แหละน้องดูดิ
ล้มล้มล้มได้แล้ว
กูดู โอ้โหกูโดนไอ้เหี้ย กูโดนไอ้โง่อูรูดกูอยู่ตึกฟ้าเว้ยชาด่านฟ้าเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ขึ้นไปจริง <laughs> กูอยู่ด่านฟ้าเว้ยไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนพวกแม่งเป็นตำรวจกันอะพี่เป็นโจรอะคนดูแม่งตามจับพี่อะไอ้เหี้ยหลายคันจับ ไอ้เหี้ยมันขึ้นไปจริงว่ะด่านฟ้าเห็นป่ะทุกคนมันขึ้นมาตุ้ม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 ไอ้กูอยู่บนป้ายเว้ยกูพูดเล่นเว้ยอยู่บนป้ายเว้ยเอ้าแล้วกูจะบอกมันทำไมวะไอ้เหี้ยเอ้ากูซวยดิ
ไปไปไป ไป ไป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 
เฮ้ยเหี้ยมันตามพวกมาเฮ้ยได้จริงก็ตามดิได้จริงก็ตามดิโอ้โหเหี้ยกูโดนละ อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดน snipe ไอ้เหี้ยโดน snipe ยิงคนดูเหมือนกูเป็นตุ๊กตางานวัดเลยเหี้ย
พี่โต พี่โตเลยครับ
ขอเจรจาสงบศึกได้ไหม
พี่โต ลงลงมาก่อนพี่หนึ่งหนึ่งเป้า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 
มาดีหนึ่งหนึ่งมาดีมาดีมาดีหนึ่งหนึ่งขอแบบไม่ลุมนะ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 
มามาหนึ่งหนึ่งมามาหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเป้ามามามาหลังเข่าหลังเข่าป่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดิมาดิมาดิ ได้เลยโอติไอพวกเนี้ยได้เหลี่ยมเยอะลุมชัวร์เลย
ได้มาดี แต่ไม่รู้ไม่รู้มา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 
ไม่ลุมไม่ลงไม่ลุม
รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ลงไม่ลง
เอาได้มาดิหลังเขา
พอนับนับนับหนึ่งกับกิน
มากี่น้ำเลยนะมากี่น้ำเลย
โอเคได้น้ำหนึ่งกินยา
ยาเลยนะ
น้ำหนึ่งกินยาพี่
เย้ยกูไม่เคยหนึ่งหนึ่งด้วยเกิดมาเย้ยกูแพ้แน่เร็วคนดูมาดิวะน้ำหนึ่งกินยามาดิมาดิเรียบร้อยหนึ่ง
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อีกทีเดียว เรียบร้อยแตก
เรียบร้อย
<coughs> คนถัดมาเลยน้อง <coughs> จะได้ไม่เสียเวลาอย่าโดกูดึงจัด
เนี่ย
<laughs> ไม่ต้องกรีดน้องพี่ไม่ได้จีขนาดนั้น
เฮ้ย มาผมมาผมขอ
นึกว่าจะเกรียนแต่ก็ยิงเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
มา
เรียบร้อยนับแล้วคนที่สองมาว่ะคนดูเชื่อจะแพ้บ่เนี่ย ไอ้เหี้ยคนนี้มันยิงยากนะเว้ยมันกระโดดเป็นลิงเลยคนดูดูดิ มาดิไอ้เหี้ยกระโดดเป็นลิงเลย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เล่นเป็นนั่นเนี่ย
เหลือเหลือ
มาดิกูชาร์จสองไปเรียบร้อยอีกทีเดียว
โอ้ยอ่ะ
เรียบร้อยเลือดพี่ไม่ล้นเลยน้อง <coughs> น้องกินยาก็ได้เนี่ยเชี่ยพี่ก็โหดเหมือนกันนี่หว่าเชี่ย มามาคนสุดท้ายมาคนดูต้องชนะได้เว้ย
ที่
เออ
เออ เอ็นเอ็นอันนี้
เรียบร้อยอีกทีเดียวคนดูอีกทีเดียวอีกทีเดียวนั้นร้อยแตก
เชี่ยโคตรเวอร์เวอร์จริงไอ้เชี่
เย็ดกี้
<coughs> ไม่เวอร์ครับ
ย
เอาจัด
น้องพี่แค่ฟุกเฉยไม่อยากในหนึ่งแล้วอะอยากโดนล่าเหมือนเดิมอะมาสิน้องจัดให้พี่หน่อยดิว้าว ไอ้เหี้ยแล้วมาจัดให้กูจริงด้วยกูเข้าบ้านดีลอยอะเหี้ยเยอะเกินไอ้เหี้ยเข้าบ้านก่อนทุกคนดูไอ้เหี้ยล็อกบ้านก่อนล็อกยังวะเนี่ย
เฮ้ยไม่จะปิดประตูตีแมวไว้
ประตู <laughs> พี่ประตูที่แมวเฮ้ยไอ้เหี้ยเข้ายังไง
มา ดิ
มาดิ มาดิเยอะเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินประมาณเป็นสี่ห้าคนอะประมาณสี่คนมั้งแก๊งมันอะ กูปิดประตูตีแมวมันพูดแบบไอ้เหี้ยคนหนึ่งมันอยู่ในรถเว้ย
ก็เขาไม่อยู่ไงมึงจะอะไร
นี่ไง มาดิมาดิ อุ้ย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 ไอ้เหี้ยเยอะเกิน มาดิมาดิ ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยกู ไอ้เหี้ยยาเขาจะหมดไหมเนี่ยน้ำใจวิ่งไว เรียบมาดิไอ้เหี้ยยากูหมดอุ้ยไอ้เหี้ยในบ้านเขามีนอกบ้านก็มี
กระสุนหมดกระสุนหมดเนี่ยกระสุนหมด
ร้อย ไอ้เหี้ยกูนั่งโถส้วม มาดิโอ้ยไอ้เหี้ย
หมด
คือถ้าใครโดนอะเป๋อะเอาง่ายอะทุกคนไอ้เหี้ยยาหมดอ่ะกินยาก่อน อันนี้ยาสุดท้ายมั้งเนี่ยโอ้ยเรียบร้อยคนสุดท้ายแล้วคนดู
มีกระสุนว่ามีกระสุนว่ามีกระสุน
อันนี้ก็สุด
มีมีมีกูดิไปดิกระสุนกูมีกูมีกูมีอยู่กระสุนน่ะน้องเอาดิ
ไม่มีไม่มี เยอะ
ได้ตัว ได้ตัวน้องอุ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยน้ำยากูหมดแล้วน้องหนึ่งวิหมดแล้วไอ้เหี้ยกูโดนเรียบร้อยน้ำยากูหมดน้องโอ้แต่เรียบร้อยครับทุกคน โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับทุกคนแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามกดให้ด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมนะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี